ความจริงแล้วมันไม่ได้มีอะไรใหญ่โตอย่างที่ทุกคนคิดนะครับ
จ้ะ
มันความจริงแล้วมันไม่ได้มีอะไรเลยเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับผมก็ความจริงก็ได้คุยแล้วแหละคือเมื่อวานก็แล้วผมก็ได้เห็นตัวคลิปสัมภาษณ์ด้วยนะครับก็คือที่หน่องพูดถึงเรื่องบวชอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็หน่องก็พูดถึงเรื่องความเครียดของเขาที่แบบเขาตอนช่วงนี้ผมก็รับรู้ได้แหละนะว่าช่วงนี้เขามีความเครียดจริงๆนะครับจากแบบทั้งเรื่องงานของเขาด้วยแล้วก็ผมว่าน่าจะมีเรื่องอื่นๆอีกที่แบบอ่ะผมพูดตรงๆผมอาจจะไม่รู้ก็ได้ถูกไหมความจริงก็คือเราเป็นพี่น้องกันก็จริงแต่ว่าเราก็ไม่ได้รู้เรื่องทุกเรื่องของเขาแต่ว่าที่เรารู้เรื่องหลักๆเนี่ยก็คือเรื่องงานของเขาเขาบอกว่า คือผมก็ถามเขาเมื่อวานว่าอ้าวทำไมมันมีอะไรอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าช่วงนี้เป็นอย่างนี้มาหลายวันแล้วที่แบบเขาแบบเหมือนกับใจเขาแบบไม่
ไม่สงบไม่นิ่ง
ใจไม่ค่อยนิ่งไม่ค่อยนิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับคือเขาก็มีหลายเรื่องที่ให้เขาคิดทั้งเรื่องว่าเดี๋ยวเขาจะต้องเตรียมตัวที่จะบวชแล้วด้วยแล้วก็เรื่องที่ว่าเขามีหลายอย่างที่ต้องเคลียร์ในตอนนี้ฮะเรื่องงานเรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่หลักๆแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรครับไม่ได้มีอะไรใหญ่โตความจริงก็อยากจะบอกว่า ได้เห็นแล้วแหละเอาจริงๆก็ได้เห็นตามหน้า Facebook Twitter นู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณนะครับขอบคุณแทนน้องชายผมขอบคุณแทนหน่องที่แบบเป็นห่วงเป็นใยความรู้สึกของหน่องหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ตอนนี้หน่องก็โอเคแล้วครับ
แสดงว่าหน่องก็เกิดภาวะกังวลที่เพราะว่าจะต้องรีบเคลียร์งานให้เสร็จก่อนบวชที่จะถึง
ด้วยอะไรอย่างงี้ครับมีหลายๆอย่างที่เขากังวลอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าฮะอันนี้ผมขอพูดอีกนิดนึงแล้วกันคือผมก็ไม่ได้ออกตัวแทนใครนะครับผมก็แค่อยากจะพูดแฟกต์ที่มันเกิดขึ้นแล้วกันนะครับก็ความจริงแล้วเนี่ยคือพี่นักข่าวคนผมได้อ่านแล้วแหละเอางี้พี่นักข่าวเนี่ยเขาก็มีการโทรไปคุยกับคุณหน่องแล้วนะครับก็เป็นความจริงแล้วเป็นพี่นักข่าวที่แบบรู้จักกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็คือหน่องก็ไม่ได้ติดใจอะไรครับก็คือคุยกันเรียบร้อยอะเคลียร์กันเรียบร้อยไม่มีอะไรครับเอาจริงๆแต่ว่าอย่างที่บอกขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงความรู้สึกหน่องนะครับผมขอบคุณมากๆจริงๆครับ
กับเมื่อวานคุณแม่ได้พูดคุยกับพี่หน่องบ้างไหมครับว่าหลังจากข่าวออกมาเราได้เห็น
ก็ได้คุยกันนะความจริงก็ผมก็อยู่หน่องแล้วก็แม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็แค่ทุกคนก็ถามแหละก็เป็นห่วงหน่องนะว่าเป็นอะไรหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบหน่องก็บอกว่ามีความเครียดเรื่องงานเครียดเรื่องนู่นเรื่องนี้แต่ผมก็เชื่อลึกๆว่าอาจจะมีเรื่องอื่นอีกที่แบบบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบเรื่องส่วนตัวที่แบบเขาก็ไม่ได้บอกเราอะไรอย่างเงี้ยครับเขาอาจจะเก็บไว้
เคยเห็นเขาเป็นแบบนี้มาก่อนปะ
เป็น คืออยากจะบอกว่าหน่องในลุคที่ทุกคนเห็นเนี่ยก็คือเป็นหน่องที่
อืม ลันลา
ลันลาบางทีก็พูดอะไรแบบไปเรื่อยแบบว่าติดติดบ้างอะไรบ้างแต่ความจริงหน่องอ่ะเขามีมุมนี้
เออ
ของเขาอยู่แล้วนะครับเขามีมุมที่แบบว่า เขาเป็นคนที่บางทีถ้าเขาเครียดหรือว่าเขามีอะไรในใจอ่ะบางทีเขาก็จะไม่ค่อยพูดนะแต่เราสังเกตเรารับรู้ได้เขาเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กแล้วนะครับแต่ว่าผมว่าช่วงนี้อาจจะมีหลายๆอย่างอาจจะมีเรื่องของเวลาที่กระชั้นเข้ามาอย่างเช่นแบบเดี๋ยวต้องบวชแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้เขาแบบมีความกดดันข้างในมั้งผมว่า
แล้วเวลาเขาเป็นอย่างนี้พี่น้องเองเรา
ฮิวใจยังไงหรือว่า
ช่วย ฮิวใจกันยังไง
ผู้ชายอะเนาะ
อืม
ผู้ชายมันก็คุยกันแบบผู้ชายแหละมันก็บอกว่าเอ้ยไม่มีอะไรหรอกไม่ต้องคิดมากแบบเดี๋ยวมันก็ผ่านช่วงนี้ไปเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเดี๋ยวก็เอาเคลียร์งานสินู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยก็แบบผู้ชายมันไม่ได้มันต้องพูดอะไรเยอะครับ